เคจ้ะ สถานการณ์ที่สะพานอรไทยกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามพังแบรีเออร์เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณนพจรสใจเกษมรายงานสดจากทางโทรศัพท์เชิญคุณนพจรสค่ะ
ครับคุณธนสรครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ทั้งที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วก็สะพานอรไทยซึ่งอยู่รอบทำเนียบรัฐบาลนะครับตึงเครียดขึ้นเมื่อผู้ชุมนุมได้พยายามใช้รถแทรกเตอร์เข้าไปผลักดันนะครับทั้งรั้วลวดหนามแผง barrier รวมไปถึงรั้วเหล็กที่กั้นอยู่ตรงบริเวณสะพานอรไทยนะครับซึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ยิงแก๊สน้ำตารวมไปถึงฉีดน้ำแรงดันสูงสวนออกมาชุดใหญ่เลยทีเดียวก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยล่าสุดคือประตูรั้วเหล็กทำเนียบรัฐบาลตรงบริเวณสะพานอรไทยพังลงแล้วแต่ว่าผู้ชุมนุมสามารถที่จะฝ่าเข้าไปได้นะครับขณะเดียวกันที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ก็มี รถแทรกเตอร์อย่างที่เราได้รายงานไปว่าได้เข้าไปผลักดันแผง barrier เหมือนกันแต่ว่าก็เจอทางแก๊สน้ำตาแล้วก็รถฉีดน้ำความ แรงดันสูงสวนกลับมาก็ทำให้ต้องล่าถอยออกมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทั้งสองจุดคือทั้งที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์กับสะพานอรไทย ยุติการปะทะการลงชั่วคราวนะครับแต่ว่าในส่วนของบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ตรงจุดที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยมีการใช้เขาเรียกว่าสงครามจิตวิทยาการเนื่องจากระหว่างที่กลุ่มผู้ชุมนุมปราศรัยอยู่บนเวทีนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดเครื่องขยายเสียงนะแล้วก็เปิดเพลงมาร์ชตำรวจสวนออกมาทำให้ตอนนี้เนี่ย เสียงของทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมและก็เสียงเพลงมาร์ชตำรวจตีกลบกันจนไม่สามารถที่จะฟังได้ออกแล้วว่าใครพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ได้ประกาศให้มวลชน รวมตัวกันที่แยกนางเลิ้งนะครับเพื่อที่จะรอฟังการปราศรัยของนายสุเทพ เทือกสุบรรณแกนนำกปปส.ที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งถึงแนวทางว่าหลังจากนี้จะมีการเคลื่อนไหวหรือการดำเนินการของการชุมนุมอย่างไรบ้างครับคุณธนสรครับ
ค่ะขอบคุณคุณนพจรสค่ะเรามาดูอีกที่หนึ่งนะคะเป็นการชุมนุมที่เวทีศูนย์ราชการผู้ชุมนุมตอนนี้รอฟังแกนนำที่จะขึ้นเวทีชี้แจงความเคลื่อนไหวอยู่เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณมนตรีอุดมพงษ์เชิญค่ะ คุณมนตรีคะ
ครับคุณธนสรครับคงเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับจะถึงกำหนดการที่เลขาธิการกปปส.นายสุเทพเทือกสุบรรณจะแถลงกับมวลชนนะครับซึ่งขณะนี้มวลชนที่อยู่ด้านหน้าเวทีก็อยู่ระหว่างการกลับมารอฟังการแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับมวลชนที่ชุมนุมหน้าอาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติกลับมาปักหลักรอฟังการแถลงท่าทีของแกนนำกปปส.โดยบางส่วนเป็นผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับและบางส่วนกลับมาจากไปร่วมสมทบกับผู้ชุมนุม ที่ไปบริเวณกองบัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ และเมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาแกนนำได้ประกาศให้ฝ่ายรักษาความปลอดภัยราว 500 คนออกเดินสำรวจและรักษาความปลอดภัยรอบๆพื้นที่ชุมนุมบริเวณศูนย์ราชการโดยเฉพาะพื้นที่ด้านทิศใต้เนื่องจากเกรงว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาสลายการชุมนุมจากทิศทางด้านนี้และจะลาดตระเวนไปในพื้นที่จุดเสี่ยงอื่นๆที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามานะครับการเฝ้าระวังรอบพื้นที่ดังกล่าวต่อเนื่องมาจากช่วงหัวค่ำที่หลังจากผู้ชุมนุมได้ข่าวว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่จัดกำลังไว้ที่บริเวณสนามกอล์ฟเอกชนใกล้กับด้านทิศใต้ของศูนย์ราชการทำให้มีมวลชนเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าวโดยรอบแต่ก็ไม่พบว่ามีกำลังเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจึงกลับมาชุมนุมที่หน้าอาคารบีอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าตามกำหนดการนั้นนายสุเทพเทือกสุบรรณจะขึ้นเวทีเพื่อปราศัยและชี้แจงท่าทีรวมถึงทิศทางในการเคลื่อนไหวในเวลา 20:30 น.ครับคุณธนสรครับ
ค่ะขอบคุณคุณมนตรีค่ะ ส่วนบริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดได้ประเมินความเสียหายอยู่ที่300ล้านบาทหลังจากที่มีผู้ไม่หวังดีบุกทำลายระบบไฟฟ้าอาคารแคททาวเวอร์บางรักค่ะ
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง